สวัสดีครับ กลับมาพ้อกันอีกแล้วเนาะครับผมว่าน้อยครับผมทางช่องอาหาร การกินของเฮาครับนะครับ มื้อนี้กลับมาพ้อจังซี่ก็มีเมนูมานำเสนอคือเก่าครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็เมนูอีสานอีสานคือเก่าแล้วเฮานะครับ เอาไปเบิ่งวัตถุดิบก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ไปเบิ่งไปกันครับผม นี่พี่น้องวัตถุดิบหลักครับปลาคือเก่าครับพี่น้อง มีปลานางนะครับปลานางน้อย ปลาเนื้ออ่อนนะครับ แต่ก็มีปลากดนะครับ ปลากดตัวหนึ่งนะครับ นี่แหละครับ แต่ก็มีไข่นะพี่น้องมื้อนี้สิหมกครับสิหมกปลานาง ใส่ผักใส่นี่แหละ ที่ได้อยู่ที่สองหมกน้อยๆนะครับใบตองมันสั้นพี่น้อง ครับต้องเฮ็ดหมกน้อยๆเอานะครับ มีไข่เนาะ มีข้าวผัก มีต้นหอมนะครับ มีผักชีลาวนะ อันนี้ก็ ใส่ตูครับ มีตะไคร้นะครับตะไคร้ กะอันนี้ก็ พริกแห้งครับผม อันนี้พริกสดนะครับพริกขี้หนูสดเฮ็ดลูกโดดพี่น้องเฮ็ดลูกโดดครับผม อันนี้ก็ ปลาร้าครับ ปลาร้าขวดเก่าเนี่ยครับต้มเองครับปรุงเองพร้อมครับ อันนี้ มีไอสู้ครับผงชูรสนะครับ ก็มีน้ำปลาครับผมน้ำปลา บ่รู้ว่าสิได้ใส่หรือเปล่านะครับเอามาไว้เพื่อครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็เป็นเกลือครับพี่น้องเกลือ นะครับวัตถุดิบครบครับพี่น้อง เอาต่อไปเข้าไปเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับบ่เว้าหลายใหญ่ห่างครับผมไปกันครับผม ครับพี่น้อง ตอนแรกก็ พริกแห้งลงตำก่อนพี่น้อง ครับ ครับ ต่อไป ตะไคร้ลงพี่น้อง มีตะไคร้ลง ครับ อันดับหลายๆพี่น้องตะไคร้เสียดายมันหัวมันใหญ่ มันหอมครับพี่ มันหอม ใส่หลายก็หอม ต่อไปครับ เกลือจักหน่อยหนึ่งปลายช้อนครับผม จะใส่หลาย ครับนี่ก็ ตำเลยพี่น้อง ครับซ้ำนี้พ่อพี่น้อง มาเนี่ยครับผม ต่อไปพี่น้อง ต่อไปพี่น้องเนี่ยครับ เริ่มปรุงรสเลยพี่น้อง ครับ สามารถกับเครื่องแกงทอดต่ำนะครับผม ลงเลยพี่น้อง นะครับ ไม่ล้างครก น้ำ ล้างครกจักน้อยนะครับตามสูตร น้ำล้างครกแซ่บที่สุดครับ ตามสูตร เสียดายเครื่องแกงมันพี่น้องเรื่องของเรื่อง ต่อไปครับนี่ครับไข่ครับผม สูตรเขาใส่ข้าวเบื่อด้วยพี่น้อง นะครับอันนี้ข้าวเบื่อมันแซ่บ่ทันนะครับ ผงชูรสครับ นะครับ ปลาร้าครับผมพี่น้องปลาแดก ต้มซุปต้มเองปรุงรสเองนะครับ กินหอม นัวครับ ใครใส่แกงโดยเฉพาะครับ ลูกโดดพี่น้อง จะข้นก่อนด้วยพี่น้อง ข้นเข้ากันก่อนจะเอาผักลง น้ำก็สีได้หลายจักหน่อย จังสีแล้วครับย่ำ หมูออกว่าน้ำข้างใบตองมันยังมี นี่มันจังบ่แห้งครับผม คนเครื่องปรุงเครื่องหยังแตกออกดีๆพี่น้อง ครับ ต่อไปกันเนี่ยครับ ผักใส่เลยพี่น้องคนพร้อมกันเลยครับ แล้วสิมกใส่ใบตองเนาะ เขาไม่ได้มกหม้อ พร้อมกันเลยพี่น้อง คนที่มันเข้ากันไปแล้วครับ โอเคประมาณนี้พี่น้องนะครับ แล้วเข้าไปห่อกันครับวันนี้ แกะเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ ดู โอ้ยเรื่อยๆเลยเนี่ยครับเอาใส่ไข่ลงไปครับพี่น้อง จะเป็น แท่งกระเบือเนาะ นะครับก็จับก่อนจับยัง สีสันก็จะสวยงามนะครับ นี่พี่น้อง เติบหนึ่งอยู่ดอกนะครับ นี่ดูเนื้อปลาวัด เทลงพี่น้อง กินได้ป่ะเนี่ย เบิ่งลูกโดดนะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เอาพี่น้อง ก่อนอำลาพาจากกันมื้อนี้ก็ขอฝากไว้ก่อนเด้อครับมื้อนี้ครับ ฝากกดไลค์กด ติดตามกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนำด้วยพี่น้องแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับพี่น้องนะครับ ถ้าผู้ใดว่ามันโอเคก็กดแชร์ไปเลยพี่น้องนะครับลองเฮ็ดเบิ่งครับสูตรดีครับ บ่แพงสูตรนะครับ ถ้าถูกใจหลายก็ แชร์ให้แน่เนาะนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวผม ขอตัวไปกินก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม โอ้ไปนั่งพี่น้องลูกโดดก็พ่อลูกโดด น้ำนวลพี่น้อง นัวนัว